ไทยมีการอนุมัติใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรแล้ว รวมทั้งมีการอพยพชาวบ้านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพราะว่าเขมรเริ่มโจมตีใส่ชุมชน ตอนนี้การปะทะมีทั้งจังหวัดสุรินทร์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษอาวุธของเขมรที่ใช้โจมตีเข้ามาก็จะเป็น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นจรวดหลายลำกล้อง ไม่นำวิถีแล้วแต่โชคชะตา มันสามารถเคลื่อนที่ได้ จัดการได้ค่อนข้างยาก ก็ต้องใช้โดรนหรือว่าเครื่องบินลาดตระเวนตามเก็บ การปะทะเริ่มหนักขึ้น เริ่มมีทหารบาดเจ็บแล้ว ยุทธวิธีฝ่ายไทยตอนนี้ใช้อัตราจร หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรและ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรโจมตีกดดัน มีการขอการอนุมัติ หลายคนนึกถึงยูเครนที่มีการใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แต่ว่าไทยกับเขมรจะต่างจากนั้นนิดหน่อย ก็คือเป็นป่าทึบและกระสุนไม่นำวิถี เป็นการโจมตีสนับสนุนมากกว่า เกมอัตราจรกระบอกใหญ่ ไทยเหนือกว่าเขมรอยู่แล้ว ครั้งที่แล้วในปี ห้าสี่ เขมรก็พ่ายเพราะว่ากระบอก